สวัสดีค่ะเหมียวนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเหมียว Unbox นะคะ วันนี้เหมียวเพิ่งกลับกลับจากมาจากทริปภูเก็ตพังงานะคะ สนุกมากนะคะ แล้วก็พอมาถึงก็มาเช็ค inbox นะคะ ก็ดีใจมากเลย เพราะว่างานวิ่งที่เหมียวสมัครไว้นะคะ ประมาณกลางปีนี้นะคะ Khaokho marathon นะคะ นี่เราได้มาแล้วนะคะคาดว่าจะเป็น นี่แหละ bib ที่เขาส่งมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดไปดู เปิดพร้อมกันนะคะ นี่ในชุดนี้นะเหมียวสมัครในรุ่นฟูลมาราธอนไว้นะคะ สี่สิบห้า กิโล เขาก็จะให้ถุงผ้ามานะคะ ติ้งแบบนี้นะคะ อ่า ด้านหน้าด้านหลังนะคะ อ๋อ เป็นเหมือนถุงใส่รองเท้าค่ะ นี่มีซิปรูดตรงกลางนะคะ อือฮึ แล้วก็อันนี้เป็นหมายเลข bib ของเรานะคะ นี่ female นะคะจารินถูกต้องนะคะ นี่จะเป็นตัว เซ็นเซอร์นะคะ เวลาเราไปวิ่ง ก็มีเข็มกลัดมาให้นะคะ ติดกับเสื้อ นี่ค่ะ ก็ในนี้ก็จะมี โปรตีน นะคะ เอามาให้ทดลอง มันจะเป็นสปอนเซอร์ของเขาอะค่ะ แล้วก็อื่นๆนะคะ อันนี้มี ประกันชีวิต นะคะ หนึ่งวันในวันที่เราวิ่งนะคะ หากเกิดอันตรายอะไรขึ้นกับเรา อันนี้จะเป็น headlamp นะคะ headlamp สำหรับนักวิ่ง นักกีฬาที่ลงวิ่งใน สี่สิบห้า หรือว่าฟูลมาราธอนเท่านั้น เพราะว่าเราจะต้องออกตัวตั้งแต่ตีสามนะคะ ก็มันก็จะมืดนิดนึงนะคะ เขาก็จะให้ headlamp มาด้วย อันนี้ ใช้ยังไงเอ่ย นี่ นี่นะคะ สายคาดศีรษะ ก็ตัวชาร์จ เดี๋ยวไปลองเล่นดู แล้วก็เป็นเสื้อ เดี๋ยวสั่งไซส์ เอ็กซ์ เอส ไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าใส่ได้ไหม น่าจะพอดี นี่ นะคะ ประมาณนี้ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กลับมาพบกันอีกในช่วงเหมียว Unbox ค่ะ บาย